เอาเอาเอา
เอเอเอติ๊ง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 
ว้ายอีหลาเห็นบ่ ว้าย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 เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย
กล้วยน้องลูกละจับนี่เห็นบ่เลี้ยวหา
โอ้ย เลี้ยวหาอ้ายโอ้เลี้ยวหาอ้ายที่นี่เออบักหลากล้วยซ่าๆเด้อโอ้ย หักน้องโอ้ยเห็นบ่ เห็นบ่เอ้ย อู้อู้เฮ็ดปากพร้อมมึงปากมึงปากก่อนมึงปากคนสวย
กล้วยซ่าๆลูกกล้วยน้องซ่าๆแพงเอ้ย แพงนครกล้วยน้องเด้อเอ๊ะ เอ๊ะกล้วยน้อง เอ้ยกล้วยน้อง อุ้ย
กล้วยซ่าๆเด้อลูกกล้วยค่อยๆเด้อลูกเด้อน้องเฮาสิตกหูเด้อว้าย เอ้ย เออกล้วยดีๆบอกไอ้นคร
นครกล้วย
เออกล้วยอีหลาค่อยๆนะลูกนะเออบอกอ้ายได้กล้วยค่อยๆในตี้ไป
เออ
เออเลี้ยงน้องตัวใหญ่เป็นบ่าวล่ะ
กล้วยกล้วย
เอาร้องเพลงให้น้องฟังหน่อยเอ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 
เพลงน้ำ ร้องเพลงน้ำโอ้เยโอ้ Happy birthday ลูก
เออเอาเพลงร้องให้ฟังก็ได้
เอากล้วยก็ได้ ให้แพงร้องให้ฟังหน่อย
ก็เพลงร้องให้ฟังดีกว่าเนาะ
เพลงร้องเพลง
เอออย่าเห็นน้องแห้งเด้อลูกเด้ออู้
นิ้วนิ้วนิ้ว
นิ้วน้องว้าย
อุ้ยใจเอ
คือเจอกูเทละบาทเนาะ